อยากแต่ไม่ทำมันจะได้เลย
ครับ วันนี้เขาบอกว่าหลวงตาคะหนูสวดมนต์แล้วสวยขึ้น ทีนี้ผู้ชายมารุมจีบทั้งคนแก่คนหนุ่ม มีเมียก็มา โสดก็มี วาวุ่นเลยตอนนี้ หนูเลยชวนพวกเขาสวดมนต์ปฏิบัติ ไม่มีใครทำได้เลยสักคน หนูอยู่คนเดียวดีกว่าค่ะ แบบนี้ไม่ไหว
เขาเรียกว่าเลือกได้
อ๋อ เขาบอกเขาก็ไม่ได้หน้าตาดีอะไรขนาดนั้น แต่ทำไมถึงมีคนมารุม
มันไม่ใช่เกี่ยวกับหน้าตาเกี่ยวกับความรู้สึกที่ดี
เขามีเสน่ห์นะ
อ้าวก็ จิตเขานำอะไรมาล่ะ
ครับ
จักรพรรดิไม่ใช่ ไม่ใช่พลังงาน ธรรมดาที่ไหนอ่ะไหนจะจักรพรรดิไหนจะหลวงปู่ไหนจะบุญเขาอีกอ่ะ
อ๋อ
อยู่กับเขาตลอดเวลา
ครับ
ใครมีพลังงานอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยยังไงก็รวย ยังไงก็สวย ยังไงก็ดูดี
ครับ
อ้าว ไปที่ไหนเขามองก็ดูดีไง
ภายในออกภายนอก้
โอ
ครับ
เราไป ไปมองคนที่ขี้หงุดหงิดเนี่ยนะ พอเรามองเราก็ไม่อยากใกล้เราไง
อืม ครับ
พลังงานมัน มันไม่น่าคบไง
อืม
ก็ไม่เข้าใจเรื่องพลังงานไม่เข้าใจเรื่องมันการบันทึกนะ
ครับ
หลวงตาบันทึกตั้งแต่ยี่สิบเก้าหลวงปู่บอกเองบันทึกนี่แหละ เลี้ยงชีวิตเลยท่านบอก เองดังระเบิดเถิดเทิงในอนาคต
ครับ
โอ้โห
อ๋อเพราะหลวงตาสะสมบันทึกมานานระยะเวลา
ก็ยี่สิบเก้าอายุยี่สิบเก้าอ่ะ
ครับ
ไม่ค่อยมีเรื่องมีราวก็พอมีเรื่องกูก็หนีแล้วไง
อ๋อ
พอเขามีเรื่องกูก็เพ่นไปแล้วไม่อยู่แล้ว เพ่นบ่อยๆนะ
ครับ
พอจะไปพอความรู้สึกว่ามันมีเรื่องกูก็ ไม่ไปแล้วไง
อ๋อ
มันก็เลยห่างจากพวกนี้
ไม่บันทึก
คือจิตหลวงหลวงพ่อท่านบอกจิตมันเป็นตัวรู้ท่านบอกถ้าเองฝึกให้มันรู้นะมันรู้รู้ทุกอย่างแหละท่านว่า แต่ถ้าเองไม่ฝึกมันก็ไม่รู้แหละ เองก็ไปตามสภาพสังคมเขาที่อยู่ที่เองอยู่แหละ
ครับ
เขาพาไปไหนเองก็ไปตาม เพราะเองไม่ฝึกท่านบอก ถ้าเองฝึกอยู่กับพระอยู่กับข้าอยู่กับจักรพรรดิอยู่บริเวณแถวเนี้ยเองไม่รู้อะไรเป็นไปไม่ได้หรอกท่านบอก ง่ายไหมตู้ว่า
ครับ
เนี่ยคอนเซปต์
คอนเซ็ปต์
กินนอนสวดมนต์
อ๋อ
ไม่อยู่กับใคร
ครับ
ใช้ห้าปีสิบปีเนี่ย ไปไหนก็ดูดีอ่ะ
<laughs>
มันไม่ต้องไป บอกใครหรอก คนมันพูดกันเอง
ครับ ดูข่าวคู่รักดาราเลิกกันแล้วหนูก็ร้องไห้เสียใจเนี่ยครับ
อ๋อเสียใจกับเขาเหรอ
ครับ
ทำไมเลิกช้าทำไมไม่เลิกตั้งนานแล้วเหรอ
<laughs>
สังคมปัจจุบันเป็นอย่างนี้ในโลกนะ
ครับ อันนี้คือยังไม่ผ่านเนี่ยครับ
<laughs> ทำไมไม่อธิษฐานให้ดังเหมือนยิ่งกว่าเขาอีกอ่ะ ใช้เวลาสิบปีเอาเนี่ยสวดมนต์ไปเนี่ย
อ๋อ
ใครเห็นหนูขอให้ ระเบิด ระเบิดเถิดเทิงนะหลวงปู่ อยากจะพิสูจน์ว่าไอ้ที่เขาดังๆเนี่ยเขาดังด้วยอะไร
อืมอันนี้คงแบบอินว่าไม่อยากให้เขาเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย โลกนี้ไม่ใช่ของใครที่ไหน
ครับ
ร่างกายเรายังจะออกจาก จิตเราเลย
<laughs> อ่า ถ้าหากว่าหนูจะใช้ชื่อร้านตัวเองและเติมคำว่าจักรพรรดิไปด้วยจะได้ไหมเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลัง
โอ้ยเขาก็ใช้กันทางนั้นแหละ
ครับ
คนเขาก็ใช้ทั่วแผ่นดินนั่นน่ะ จักรพรรดิไม่ใช่ของใครไง
ครับ
ของทุกๆคน ทุกคน สามารถ มีกำลังจักรพรรดิได้ ถ้าฝึก <laughs> อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ
ถ้าฝึกบ่อยๆมันก็มีจักรพรรดิ
อืม ที่หลวงตาบอกว่าเวลาสวดมนต์ให้แผ่ไปด้วยนะครับ การแผ่ระหว่างสวดกับการแผ่หลังสวด มันมันแตกมันต่างกันไหมครับ
โอ้ยพลังงานต่างกันเยอะ
ครับ
ก่อนสวดเนี่ยโอ้สวดเพื่อกันทั่วโลกอะ น้อมพลังงานคลื่นพลังงานจักรพรรดิที่สวดพร้อมสรุปผ่านมาที่เรากำหนดพี่ใหญ่คนเนี้ย ถูกสองตัวนะงวดหน้า จ่อไปแกเลยถ้าแกอารมณ์ดีตอนนั้นนะแกจะถูกอยู่ ยกเว้นเราแผ่ไปเนี่ยแกไปไหนไม่รู้
ครับ
มันอยู่ที่คลื่นที่แกรับ
โอ้
คนส่งกับคนรับ
ครับ แล้วเขาก็ถามว่าอย่างอ่าเราสวดตามรอบสมมติ ถ้าเมืองนะสวดหกเวลา แต่หนูไม่ได้สวดพร้อมกับเวลาที่รอบสวดเนี่ยฮะ
มันมันก็ไม่ได้นะมีตัวเองกับวิญญาณแถวนั้นอ่ะ
ครับ
ภพภูมิแถวนั้นคือสวดพร้อมๆกันเนี่ย เราก็น้อมพลังงานที่บทสวดทั้งหมดเนี่ยมาที่เราแล้วก็จ่อไปที่ใครก็ได้
อืม
อธิษฐานให้เขา ขอให้เขามีโชคนะ
ครับ
ถ้าเขากำลังสวดมนต์เขากำลังอารมณ์ดีๆเนี่ย หรือไม่เขานอนอยู่เนี่ยเขาก็จะฝันเห็นตู้เอ้ยตู้มาให้เลข
ครับ
ประมาณนั้นแหละ เพราะโชคเนี่ยมันมาได้หลายทิศทางนะ อาจจะจากตำแหน่งอาจจะ จากโชคลาภ รอบๆมาอาจจะมาจาก อะไรก็ได้นะ
อืม ครับ คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่เขาทำบุญแบบไหนครับ
เขาก็ทำทานเหมือนกับเราเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงตาเรา
ยังไม่ถึงคิวฮะ
ยังไม่ถึงคิวมันนานหน่อย
เป็นพนักงานทำความสะอาดนะครับ ทีนี้ มันต้องดูดฝุ่นทุกวันแล้วมันต้องดูดไอ้แมลงมุมนะครับก็คือทำให้แมลงมุมตายบ่อยครั้งนะครับ เราจะทำยังไงดีครับหลวงตา
เราก็แผ่ให้มันดิ
ครับ
มันรบกวนเขานะคุณแมลงมุมเหมือนกัน
อื
คุณไปชักใยไม่ถูกที่ถูกทาง
ม
โน่นไปชักใยอยู่ในป่าโน่นว่างั้น
อ๋อครับ ก็คือแล้วไอ้ที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราแผ่แผ่ย้อนหลังให้เขาได้ไหม
ได้
ครับ
เพราะมันมีข้อมูลอยู่แล้ว ปัญหาจะลืมหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่เราฝึกกรรมฐานทุกวันเนี่ยเราไม่ต้องการให้เราลืม ลืมบุญนะไม่ใช่ลืมอะไร ลืมบุญลืมบารมี
อื
ลืมลืมว่าจะต้องตายต้องเกิดอะไรประมาณนี้มันจะไม่ลืมไง
ม จะไม่ลืมคือทำอะไรก็แล้วแต่ในกิจวัตรประจำวัน
เตรียม ใช่
ครับ
เตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิดเพราะในยุคนี้มัน มันตายง่าย
ครับ
แต่มันเกิดยาก ตายได้ง่ายแต่เกิดเนี่ยมันตกภูมิไง
เอาว่าตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นเลยนะครับหลวงตา
โมทนาสาธุบุญตื่นขึ้นมาก็สวดมนต์ไปลุกขึ้นมาก็ ถวายชีวิตก็กราบหลวงปู่ไปแล้วก็สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานไง
ครับ ครับ
แล้วก็สวดไปมั่งแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญพิจารณาไป ก็ชีวิตอยู่กับบุญนะทุก
โอ้
มันก็เวียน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 แถวเนี้ย ที่ทำมานะ ตั้งแต่เจอหลวงปู่นะ
ครับ
ท่านมามีชีวิตอยู่กับบุญนั่นนะท่านว่า ว่าบุญมันเป็นที่พึ่งที่อาศัย
อืม
เวลาอนาคตเองมีปัญหาในชีวิต เอง จะไม่ ไม่ถึงกับฆ่าตัวตายอ่ะ ไม่ถึงกับเป็นโรคซึมเศร้าอะไรประมาณนั้น <laughs> เข้าใจไหม
ครับ
เอาบุญรักษาให้มีโชคอะไรก็ว่าว่าไปเถอะ
อวยพรตัวเองเสกตัวเอง
ใช่ ใช่
ครับ อ๋อ
ไม่เห็นยากเลย
ครับ
ก็มีชีวิตอยู่กับบุญไง
อืม
แล้วหน้าตามก็จะเป็นบุญไหมล่ะ
ครับ
ก็เป็นบุญอย่างว่านะนะ
กินข้าวก็แผ่ให้แม่แผ่ให้คนทำ
ก็แผ่ ใช่
แล้วขึ้นรถไปทำงาน
ก็แผ่ให้คนขับมา
โอ้
แผ่ไปตามถนนหนทางนะ พิจารณาไป
ครับ
เออ
แล้วถ้านั่งรถประจำทางนั่งรถ บี ที เอส อะไรเงี้ย
ก็แผ่ไปด้วยพิจารณาไปด้วย
อ๋อ
โมทนาบุญก็ได้เวลาใครทำบุญนะ
ครับ อืม
ก็ชีวิตอยู่กับบุญหลวงตาไม่เห็นบวชที่ไหนเมื่อก่อนเนี่ย
หลวงตาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ขึ้นรถเมล์ไปทำงาน
ปกติธรรมดาเนี่ย ปกติธรรมดาเนี่ย
แต่ข้างในไม่ปกติ
ใช่
อ่า
เพียงเราเป็นมุมของบุญเนี่ยนั่นเอง
ครับ
คือการบันทึกบุญหลวงพ่อท่านให้บันทึกบุญ
ครับ
เพราะมันบันทึกได้ตอนมีชีวิตท่านบอก
อืม
เองห่างจาก อารมณ์ไม่ดีห่างจาก กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ดีเลยท่านบอกชาติเนี้ย เองบันทึกบุญเลย เนี่ยกรรมพระไปสวดมนต์ไป เดินไปก็กรรมเดินไปเดินมา ก็สวดมนต์ไปพิจารณาไปแผ่เมตตาไปแล้วก็พิจารณาแล้วก็พิสูจน์ไปเรื่อยๆไง เมื่อคลื่นมันมาที่เรา เราก็พิสูจน์ดู ไม่มีไม่มีคุยกันหรอก คุยน้อยฮะ
ถ้าทำแบบนี้เราแทบไม่อยากคุยกับใครเลยนะ
คุยอยู่นะแต่ว่าคุยน้อยฮะคุยเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ อืม
ในเรื่องในราวแล้วก็ไม่คุยแล้ว
มันจะไม่คุยแบบยืดยาวไปตามคลื่นของคนที่ชวนเราคุยครับ
ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ มีแต่เราไปฟังนั่งฟังเขาเวลาสวดมนต์นั่งฟังเขาเวลาเขาคุยสายใหญ่อย่างที่เมื่อ อธิบายเมื่อคืนเนี้ย
ครับ
พอมันคุยกันสายใหญ่ก็ขึ้นมาแล้ว
โอ้
คุยกันเราเดินไปเดินมา หลายชั่วโมงมันยังนั่งคุยกันอยู่เลย มันสายใหญ่มันไม่หมดไง
ครับ ก็ได้ปัญญาจากสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นนะ
ใช่
ครับ
นี่คือกรรมที่มนุษย์บันทึก ทุกลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ
อืม
ทุกภพทุกชาติ
ครับ
ตั้งแต่จำความได้ บางคนเนี่ยโอ้รู้ทุกอย่าง
ดู
รู้ไปหมดเลย
ครับ
เหลือเหลือเหลือไม่รู้จักตัวเองแค่นี้
<laughs>
รู้ไปหมด เวลาเขาคุยกันเนี่ยเผือกทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหม รู้มั่งไม่รู้มั่งกูก็ขอให้ได้แจมอะไรประมาณนั้นนะ
<laughs>
ถ้าจะให้ห่างจากพวกนี้เนี่ยสวดมนต์นี่แหละห่างเลย
ครับ
สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปจิตมันจะยิ้มยิ้มไปเรื่อยๆ
อืม
จิตมันจะสบายสบาย
เปลี่ยนพฤติกรรมมันต้องเปลี่ยนความเคยชินนะครับ
ถูก
ครับ
มันต้องทน
ครับฝืนมันนะ
ถ้าทนได้เนี่ยมันหลายภพชาตินะ
ครับ
เผลอๆชาตินี้ไม่เกิดด้วยท่านบอก
ชาตินี้ชาติเดียว
ชาตินี้แหละท่านบอกชาตินี้แหละมันอยู่ที่บุญ
ครับ
มันอยู่ที่กำลังใจ จึงฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีๆไปเรื่อยเองไม่รู้จักกำลังใจตัวเองเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
แสดงว่าเองไม่ได้เช็ค
ไม่ได้เช็ค
ใช่
เช็คเด้ง
ใช่
ทำไมหลวงตาถึงบอกกระเดือกขึ้นพรหมให้ได้
อ้าวผมไม่มีเพศไงตุ ผมเป็นเป็นชั้นที่มัน มันไม่รำคาญนะ
ครับ
ไปไหนก็ไม่รำคาญถึงรำคาญก็ไม่นานนะ อยู่ที่ไหนก็ได้คนไม่รำคาญนะ มันคุยกันวงเว้งวงเว้งเราก็ไม่รำคาญนะ
ครับ
เราก็อยู่กับมัน <laughs> แต่จิตเราก็ทำงานอยู่ไง
ครับ เมื่อก่อนขี้รำคาญอยู่ไหนก็ไม่ได้นะครับ เห็นอะไรนิดหน่อยก็รำคาญ <chuckles>
ถูก ประมาณนั้นแหละ
โอ้ แต่พอสวดมนต์มันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
เปลี่ยนได้ทุกอย่างอะเปลี่ยนภพชาติเปลี่ยน ความรู้สึกโอ้โหเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนหน้าตา
ครับ โอ้
เปลี่ยนหมดเลย
อืม
เป็นใหญ่ในอนาคตนะ
ครับ
ถ้ายังเกิดอยู่นะ
หลวงตาพูดเรื่องเป็นใหญ่แทบทุกครั้งเลยนะครับ
อ้าวหลวงพ่อท่านบอก ไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวแล้วก็ชาติหน้าก็ตกกระป๋องไปไม่ใช่
ครับ
เคยเห็นนะนะท่านให้ดูเมื่อก่อนในนักการเมืองทำก่อนนั่นนะแต่ไม่ท่านอยู่ ลงข้างล่างเกือบทั้งนั้นแหละ
อืม
ดีที่สุดคือจ่าตุม <laughs> มันไปไม่ไกล
ครับ
เพราะเขาไม่รู้ จะไปว่าเขาไม่ได้เพราะเขาไม่รู้
ครับ
ถ้าเขารู้เนี่ยเขาก็ต้องฝึกแล้วเพราะ พออายุสี่ห้าสิบหกสิบมันก็ต้องฝึกแล้วไง อันนี้เขายังเพลิดเพลินอยู่ใน ในวัตถุอยู่ไง ไม่รู้ ว่าโลกวิญญาณมันเป็นยังไงไง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ศึกษา
อืม
ไม่ได้เรียนว่าจะ
อย่างเขาบอกหนูก็สวดมนต์แต่หนูไม่ได้มีความคิดว่าหนูจะต้องเป็นใหญ่อะไรนะ
ไม่ไม่ต้องคิดหรอกอนาคตเป็นใหญ่อยู่แล้วถ้ายังเกิดอยู่อะ
มันเป็นไปเองครับ
เพราะว่าหนูไปสวดที่ไหนหนูก็แผ่ที่นั่น สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไป หนูก็มีพวกขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆหนูมีพวกหนูไม่เป็นใหญ่เป็นไปได้ยังไงเล่า
อ๋อ คือยิ่งทำมันก็เป็นประโยชน์ไปเรื่อยๆ ค่อยๆเป็นประโยชน์
ใช่
พอเป็นประโยชน์มันก็จะมีพวกมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูไปเอง
ใช่ เวลามีปัญหาอะไรพวกมาช่วยอ่ะ
มันก็จะ
พวกที่มีบุญคุณต่อกันนั่นน่ะ
โอ้
พวกที่เขาแผ่เราแผ่ให้บุญเขานั่นแหละ
ครับ หลวงตาบอกต้องหาพวกไว้ทำอะไรมันก็จะง่ายในอนาคตนะครับ
ถูก ถูก แล้วก็บอกเขาดิ วิญญาณพวกนี้มันมาจากมนุษย์เนี่ย
ครับ
ก็บอกเขาดิ บอกเขาได้เนี่ย
โอ้
สื่อสารกันได้อยู่แล้วมนุษย์กับวิญญาณนะ
ครับ เพราะหลายคนจะมีความเข้าใจผิดยังกลัวเรื่องโลกของวิญญาณสวดมนต์แล้วกลัวอยู่อย่างนี้ครับ
เขาไม่รู้ไง
ยังไม่เข้าใจครับ
ถ้าเขาสัมผัสได้เขาโอ้โห ก็ไม่กลัวหรอกผีมีอย่างเดียวว่ามานอนด้วยกันเยอะๆนะเป็นเพื่อนกัน
ครับ อ๋อ ยิ่งต้องอยากได้เยอะๆมาเป็นพวกกันช่วยกัน
โอ้โห อันตรายไม่โต
ล้อมรอบ
ไม่มีอันตรายเลย
มีคนป้องกันเราทุกทิศทาง
ไม่ต้องจ้างด้วย
ครับ
อยู่ด้วยบุญเลยมาเอาเราก็เอาแสงสว่างจากเราไป
โอ้โห เพราะบอดี้การ์ดยังกันคนที่คิดไม่ดีกับเราไม่ได้แต่วิญญาณนี่ช่วยเราได้ ใครคิดไม่ดีกับเราเนี่ยเขา
มันเล่นได้นะ
โอ้โห
สั่งสอนบอกสั่งสอน อาจจะมึนๆอาจจะปากเบี้ยวก็ได้อาจจะตาเหล่ก็ได้
มีคนอยากดูวิมานของตัวเองนะเรานะ
ไม่ยากหรอก ดูศาลพระภูมินะคือวิมาน
เอาแค่นั้นก่อนนะ
โบสถ์วิหารนะคือวิมานนะ
มีเสาเดียวนะ
ไม่ต่างกันเลยหรอก กับวิมานแต่จะอลังการขนาดไหนมันอยู่ที่บุญ
อ๋อ วิมานอยู่ที่บุญของตัวเรา
ใช่ ใช่
ครับ
มีออปชั่นเยอะก็คือทำบุญไว้เยอะให้ทานไว้เยอะ
ครับ
ทานสารพัด ไม่เลือก
อืม
โมทนาบุญก็เอา
ครับ
ธรรมทานบอกบุญก็เอา
ครับ ทุกอย่างที่เป็นบุญกุศล
ใช่
ครับ วิมานเนี่ยครับหลวงตาเราจะได้ไปใช้ตอนไหนฮะ
ตอนที่ออกจากร่างแล้วครับ
ออกจากร่าง
ใช่ มันเป็นนามธรรม
ครับ
มันทำจากรูปธรรมนามธรรมในเมืองมนุษย์ มันจะเป็นนามธรรมอยู่ข้างบน
อืม
ถ้าเป็นเทวดานะพูดถึง
ครับ
มันอยู่ที่บุญ บารมี สิบยี่สิบหรือสามสิบทัศอะไรประมาณนี้
ครับ
บุญหลากหลายอ่ะบุญทุกอย่างนะ
ครับ
บางคนเนี่ย ทำบุญไม่เลือก แสดงว่ามีมารเขา โอ้โหมีเยอะแยะเลย
อืม แล้วครอบวิมานเลยครับเราเอาวิมานที่ไหนมาครอบเลยครับ
วิมานหลวงปู่ไง
อ๋อไม่ใช่วิมานเรานะครับ
<laughs> ไม่ใช่ น้อมบารมีหลวงปู่ผ่านเราไปให้คน ที่เขาอยากได้อะไรประมาณนั้น
อ๋อ
มันก็เหมือนครอบแก้วนะครอบวิมานนะครับ
ครับ
จริงๆพระเนี่ยในคอเนี่ยมีวิมานทุกองค์นะ
ครับ
จริงๆในสมัยตอนหลวงตาไปฝึกศิษย์หลวงปู่ใหม่ๆมีคนเอาพระท่านไปเช็คได้บอกพระหลวงพ่อนี่มีวิมานทุกองค์ อยู่ในวิมานทุกองค์นะ ประมาณนั่นแหละ
ครับ
มันจึงได้แพงนะทุกวันนะ โคตรๆเลยแพงโคตรๆเลย
แล้วถ้าเกิดเรา ได้วิมานหลวงปู่มาครอบตัวเราแล้วดียังไง
มันอยู่ที่เราถ้าเราคิดไม่ดีวิมานก็ไม่อยู่
อ๋อ
คลื่นของความดีกับคลื่นความไม่ดีมันคนละคลื่นไง
ครับ ก็ต้องครอบใหม่อะวิมานหาย
ถูก มันต้องครอบใหม่ไปครอบใหม่อะไรประมาณนั้น ครอบเสร็จก็ไปทำไม่ดีอีกก็หายไปอีก
โอ้โห
ถ้าอยากให้อยู่ดีๆก็ต้อง อยู่ในอารมณ์ที่ดีอยู่ในกรรมฐานนะ
ครับ
อยู่ที่พระจิตอยู่กับพระ
ฟังหลวงตาบรรยายธรรมแล้วใจเบาสบายวันไหนไม่ได้ฟังเหมือน มันหลุดออกจากกระแสขาดกำลังใจมันไหลไปทางโลกนะครับ
มันไม่ยากหรอกอัดไว้เยอะ
อัดไว้เยอะ
ๆใช่ อัดเทปไว้ไง ไปไหนก็ฟังอยู่นะกลับไปกลับมาอย่างโอ้มันมีหลากหลายมีเยอะ
ๆครับ อืม ถ้าเราบอกให้คนสวดมนต์หรือแจกบทสวดมนต์ให้กับคนอื่นแล้วเขาเอาไปสวดมนต์ตามที่เราบอกทุกครั้ง เราจะได้อานิสงส์ได้บุญไปด้วยไหมคะ
โอ้โหเหตุมันเกิดจากเรานะ
ครับ
ไอ้คนที่เอาไปสวดเนี่ยมันรู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดมันอาจจะเป็นพระเจ้าในอนาคตก็ได้
ครับ
เป็นปัจเจกก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้
โอ้ ครับ
เนี่ยอย่างที่มาเนี่ยสร้างเนี่ย
อืม
สาขายางงามเนี่ย อีกข้างหน้าไปโน้นเนี่ย อาจจะมีพระพุทธเจ้าบังเกิดหลายองค์
ครับ
หลายคน ศาสนาเป็นพระพุทธเจ้าหลายคนปัจเจกก็หลายด้วย ไม่เกิดก็เยอะเลย
อืม
เอามีสถานที่เขาฝึกไง คนก็เข้าออก
ครับ
เข้ามาไม่นานมันก็ตายไง
ครับ
อย่างร้อยปีคนอื่นก็มาแทนไง เข้าใจไหมไม่รู้เป็นไปไม่ได้ไงร้อยคนได้สักสองสามคนนี่ก็โอเคแล้วล่ะ
ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาฝึกบางคนเขามีความทุกข์พอมาอยู่แล้วเขาหายทุกข์มีความสุข อันนั้นก็เป็นบุญอานิสงส์มากมายนะ
ใช่พอเขาหายแล้วความดีที่เขาเคยบันทึกไว้ในอดีตมันก็โผล่ขึ้นมา
ก็ต่อไปเรื่อย
เขาก็ระลึกได้ว่าโอ้ มนุษย์ไม่มีอะไรเลย ในอดีตเราเคยปรารถนาเป็นใหญ่นี่หว่าแล้วมันก็ต่อไปนะ
ครับ
ที่เขาต่อไม่ได้เพราะเขาไม่หยุดไงบางคน อยู่ในวัตถุ ทุกวันไม่หยุดไม่หยุดคือไม่ไม่มา ไม่มาสวดมนต์ภาวนา มันมันอดีตมันก็มา ย้อนไม่ได้
ครับ
มันไปอนาคต
อืม
มันโอ้ทุกวันนะ ธุรกิจงานการอารมณ์สารพัด
ครับ
คิดอย่างเดียวว่าพรุ่งนี้จะเอาไงกำไรอะไรโน่นนี่นั่นนะมันก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะ
ครับ
มันไม่หยุด มันจะคิดออกไหม
ครับ
มันลืมไปหมดแล้วที่บันทึกไว้
อืม ความไม่สมบูรณ์ทางโลกบางอย่างทำให้เราได้มาเจอได้มาเข้าสู่ทางธรรมอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีไหมครับ
ก็ดีอยู่นะ โลกนี้มันไม่สมดุลหรอกมันเจริญและเสื่อม
ครับ
<laughs> ตามสภาพสังคมมนุษย์นะมันเจริญและเสื่อมนะ
อืม
ต้องฝึกไว้ไง ถ้าคนเชื่อในการ เวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องภพชาติเรื่องของกรรมเรื่องนรกสวรรค์เรื่องอะไรพวกนี้นะไม่มีใครไม่ฝึกหรอกนะ
ครับ
เชื่อจริงๆนะ ยกเว้นไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็อาจจะทำไม่ดีได้นะ เพราะไม่มีความเชื่อ ไม่รู้ละตายไปนะถึงจะรู้ อ้าวตายไปก็ออกจากร่างเราไง
ครับ
ตัวเองทำอะไรมาในโลกเนี่ยรู้หมดแล้ว เพราะไม่มีรูปเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณไงโน่นนะจึงจะรู้ โอ้โห เสียใจ
ครับ
แก้ไขไม่ได้แล้ว
อ่าแล้วที่ว่า พระนิพพานก็คือสว่างสงบเป็นแก้วไม่ต้องลงมาเกิดแล้วผู้ที่อยู่บนนั้นสร้างบุญไม่ได้และบารมีรวมไปหมดแล้ว ก็เลยอยากรู้ว่า ผู้ที่อยู่บนนั้นเขาอยู่เพื่อสิ่งใดครับหลวงตา
อยู่ได้
เขาอยู่ทำอะไรกันเนี่ย
เออ ไม่ยากหรอกขึ้นไปดูได้หลวงพ่อท่านบอก มนุษย์นี่ขึ้นไปดูได้
อ๋อ ครับ
ดินแดนนี้เมื่อเขาอยู่กันยังไง
ครับ
เขาอยู่โดยปัจจุบันกรรม จิตเขาเป็นแก้วไงเขาอยู่ปัจจุบันกรรมเข้าใจไหม <laughs> ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเป็นปัจจุบัน อยู่อย่างนั้นแหละ
เราสามารถสวดมนต์ให้ลูกได้ไหมเพราะว่าเหมือนลูกกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยกลัวลูกจะเหมือนแบบเกเรอะไรเงี้ย
ได้สิ สวดมนต์ไปที่หลวงพ่อขอบารมีหลวงพ่อพร้อมบริวาร
ครับ
บารมีเทพพรหมทั้งหลายดูแลรักษา อนุเคราะห์ช่วยลูกหนูหน่อย
ครับ
หนูจะสวดมนต์แผ่ให้ทุกวัน
ครับ
ใช้วิญญาณ ใช้วิญญาณที่ละเอียด ดูแล หยาบ
ครับ
เป็นหยาบคือมนุษย์มีรูปมีนาม
อันนี้เขาถามสวดมนต์อย่างไรให้จิตนิ่ง จริงๆแล้วเราสวดมนต์ไปทำไมครับหลวงตา
<laughs> สวดมนต์ไว้เตรียมตัวตายไงตุ
ครับ
สวดมนต์ไว้เพื่อพัก
เพื่อพัก
พักจากอารมณ์ไม่ดี
ครับ
เราสวดมนต์ทุกครั้งเราไม่ไม่มีอารมณ์ไม่ดีนะตุ
อืม
กายกรรมเราก็ไม่มี เราไปตีใครไม่ได้เราไปด่าใครไม่ได้
ครับ
วจีกรรมไม่มี คลื่นไม่ดีอ่ะมันไม่มีอ่ะ
ครับ
เราก็อยู่กับพุทธมนต์สายใยกับพุทธมนต์ แล้วสวดไปทำไมล่ะเออนี่ เพื่อร่างกายไง
ครับ
เพื่ออนุรักษ์ร่างกายให้อายุยืนแก่ช้าโรคน้อยไง
ครับ
จุดใหญ่เลยนะฮะ แล้วเตรียมตัวที่ออกจากร่าง เพราะเราไม่รู้ว่ามัน ทุกคนเข้าใจอ่ะเกิดแล้วก็ต้องตาย
ครับ
ไม่ใช่ตายตอนแก่นะบางคนยังไม่แก่แล้วตายแล้ว <laughs> เพราะนั้นก็ต้องเตรียมตัวว่าเอ๊ะตายแล้วไปไหนเนี่ย
ครับ
อยากไปไหนท่านบอกเองก็ฝึกเอา อยากเกิดเลยก็ได้
ครับ
ออกจากร่างแล้วก็เกิดเข้าท้องเลยนะ
เพราะหลายคนสวดก็ไม่นิ่งนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยสวดแล้วจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น
มัน มันต้องใช้เวลา
ครับ
มันนิ่งทุกคนนะ ถ้าไม่หยุดอะ
อ๋อ
ไม่มีใครไม่นิ่งหรอก
ครับ
แต่มันไม่ติดต่อกันเอง
ไม่ติดต่อ
พอจะเริ่มสบายสบายนิ่งๆอ่ะกูก็มาเล่น ติ๊กต็อก มาเล่นโทรศัพท์แล้วกูก็มาคุยกันแล้ว แล้วมาเริ่มต้นใหม่อีกเอ้า
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ขึ้นมันจะติดต่อเรียนไม่ติดต่อฮะ
อ๋อ ครับ อ่าที่สวดมนต์มองภาพหลวงปู่แล้วภาพหลวงปู่ก็ขยายใหญ่ขึ้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วมีเสียงในใจว่าจิตเป็นพรหมให้อธิษฐาน คำว่าจิตเป็นพรหมหมายความว่าอย่างไรครับ
จิตเป็นพรหมก็จิตเบาไง
ครับ
พรหมปัญโยไงเนี่ยจริงๆแล้วศาสตร์หลวงปู่เนี่ย มันต้องขึ้นพรหมให้ได้ฮะ ชั้นพรหมนะ ใครจะเกิดหรือไม่เกิดมันต้องผ่านเข้าใจไหมทุก
ครับ
จริงคนไม่เกิดเนี่ยมันต้องผ่านไม่ไม่ไม่ผ่านไม่ได้ เพราะเหนือพรหมขึ้นไปมันดินแดนที่ไม่เกิดคือเมืองแก้วไง แล้วคนที่ขึ้นพรหมมันจะคิดออกว่า ชาติปัจจุบันเนี่ยเรา เราจะไปไหนอะ
ครับ
เราเคยปรารถนาอะไรมา อาจจะเป็นพระเจ้าอนาคตหรือปัจเจกหรือ ตามโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งมันจะรู้ไง
ครับ
ตัวนั้นนะคือตัวรู้แล้วแหละถ้าขึ้นพรหม ท่านถึงให้ขึ้นพรหมให้ได้ไง ท่านถึงให้ไม่ไม่ต้องทำอะไรไง กินนอนสวดมนต์นี่แหละ ให้อารมณ์มันเบาอารมณ์ไม่ รำคาญนี่แหละทรงมันไว้ให้ดี ถ้าทรงได้บ่อยๆมันก็จะ มันจะก็เกิด มันก็จะชินใช่ไหมล่ะ
ครับ
จำอารมณ์ตรงนั้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆเวลาสวดมันก็เข้าไปในอารมณ์ตรงนั้นนะ